สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ สวัสดีฟูฟู่ วันนี้ฟูฟู่ออกมาตากแดด ออกมาอาบแดด ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยฮะลูก น้อง น้อง ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ยคนนี้ฮะ ที่ประจำของเขาครับ ใช่ไหมนะนี่ที่ประจำของน้องใช่ไหมลูก โอ้ยเดี๋ยวเดินเดินไปนู่นเดินไปนู่น เดินมาตามมาเร็วตามมาเร็วน้องเร็ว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  เร็ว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  เดินตามมา อุ้ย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  นี่คือความสามารถของฟูฟูเขา เดินตามมาลูกเร็ว โอ้โห เก่งจังเลยคนนี้นะเก่งมากเลยนะคนนี้ฮะเก่งจังเลยเนี่ย ดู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 อุ้ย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 ขี้อ้อนมากเลยเนี่ย นี่คือที่เล่นของเขานะครับที่เล่นของฟูฟู อุ้ยอะไรลูกอะไรอะไรไปไป เดินมาไหมเร็ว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  เดินมาเดินมาค่อยๆเดิน <laughs> ออกกำลังกายด้วย เดินมาอีกเร็ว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  โอ้โหเก่งจังเลยคนนี้เก่งมากเลยเนี่ยคนนี้เก่งมากเลยเนี่ยฮะ เก่งจังเลยเนี่ย อีกรอบไหม ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงไปเร็ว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  น้อง น้อง ขออีกรอบนึง <laughs> เร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังด้วยระวังระวังระวัง โอ้โหเก่งมากเลยคนนี้เนี่ย โอ้โห ตรงนี้สงสัยมันจะเล็กไป ไปถึงเวลากลับแล้วอีกรอบนึง <laughs> เร็วน้องเร็ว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  โอ้โห เร็ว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 เดินมา มาหยุดอยู่ตรงนี้ <laughs> เก่งมากคนนี้เก่งจังเลยเก่งมากเลยเนี่ย ชอบ ออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชม แมวน้อยฟูฟูนะครับ ขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูน้องเขานะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ